สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารัก ครับ เออ ครูมีเรื่องอยากจะถามนิดหน่อย
ถามอะไรเหรอครับ
ครูอยากจะถามว่าไอ้สองตัวที่มันเดินตั้งแต่เริ่มคลิปมาเนี่ย มันเป็นใครวะ ตัวละครใหม่ครับ ชื่อสัมภาระกับเอก ฮะ สัมภาระ ใครเป็นคนตั้งชื่อให้วะเนี่ย ไม่รู้ครับ แต่ที่รู้ๆคือเขาเป็นทหารกับนักดับเพลิงครับ อ๋อ งั้นนี่เอง
ครูแดงช่วยผมด้วย
อ้าว ข้าวเหนียวมูน ไปโดนอะไรมาเนี่ย
ผมโดนไฟไหม้บนหัวครับ ตอนนี้หัวผมมันไม่สวยเลย
ฮะ ไฟไหม้เหรอ แล้วมันไหม้ไปถึงไหนแล้ว
จะหมดแล้วครับ
ฮะ ไฟไหม้ลามเกือบทั้งโลกเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับ ผมผมมันจะหมดแล้วโดนไฟไหม้บนหัวใกล้จะหมดแล้ว เอ็ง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 
กูไม่ได้ถามว่าผมมึงเป็นยังไงบ้าง กูถามว่าไฟมันไหม้ลามไปถึงไหนแล้วไอ้ไฟ แล้วเราจะทำยังไงต่อดีครับ รีบออกไปข้างนอกอย่างด่วนเลย โอเคครับ สัมภาระครับ วันนี้เราจะกินอะไรกันดีครับ
ไข่ต้มดีไหม
ก็ได้นะครับ ไข่ต้มมันก็ดี
แล้วเราไปกินร้านไหนกันดี
เอาร้านนั้นดีกว่า ร้านที่มันชื่อสุกสเต็กกินให้อร่อยนะ
แต่ร้านนั้นมันขายสเต็กไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน ไปถึงร้านเดี๋ยวเขาก็ให้เองมั้ง
โอเค ไปร้านนั้นก็ได้ ช่วยด้วย
อุ้ยตาเถนผีแกตายซะเถอะ
เฮ้ย เอก เอ็งใจเย็นๆ นั่นคนไม่ใช่ผี
ฮะ จริงเหรอ แต่ถ้ามันเป็นผีจริงๆล่ะ มันจะฆ่าพวกเราตายนะ
เออนะ เชื่อพี่เถอะ เขาคือคนไม่ใช่ผี
โอเค ถ้าเอ็งเป็นคนจริง ไหนบอกมาสิว่าพ่อเอ็งชื่ออะไร
เฮ้ยน้องทำไมไปถามอย่างนั้น
ไม่มีอะไรถามอ่ะ ก็เลยถามไปแบบนั้น เอ้า บอกมาเร็วๆ ว่าพ่อเอ็งชื่ออะไร ก่อนที่จะลั่นไก
พ่อผมชื่อข้าวฟ่าง
อืม ตอบดี ข้อสอง แม่ชื่ออะไร
เฮ้ยน้อง
อะไรเหรอ สัมภาระ
พี่ว่าเราเลิกตอบคำถามดีกว่า
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปเอารถดับเพลิงมาพี่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเขาไม่ใช่ผีแน่นอน
โอเคครับ รีบไปและรีบกลับมานะครับพี่
โอเค
อย่าไปไหนนะมึง
เอาล่ะครับผมจะไปช่วยคุณแล้วนะครับผู้โชคร้ายว่าแต่ทำไมเอกทำไมนายยังไม่เลิกถือปืนอีกเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน รู้สึกเหมือนมีภัยอะไรกำลังมา
มันจะมีภัยอะไรเอ๊ะมันไม่มีหรอกเองนั่นแหละคิดมากไปเอง
ไม่รู้อ่ะ ถือไว้ป้องกันตัวดีกว่า อุ้ย เชี่ย ปืนลั่น
ฉันว่าภัยที่อันตรายที่สุดก็คือเองนี่แหละ
ไม่ใช่หรอกพี่ ผมไหว้พระทุกวัน
แล้วก็ฆ่าคนตายทุกวัน มามาเราอย่ามาเสียเวลาเรามาช่วยผู้เคราะห์ร้ายดีกว่าเอาล่ะครับผมจะไปช่วยคุณแล้วนะครับรีบมาช่วยเถอะอ่ะฮึบหนึ่งสองสามเออโอ้โหเป็นไงบ้างไหมครับผู้โชคร้ายไม่เป็นไรผมปลอดภัยดีดูจากเสียงเหมือนจะไม่รอดเลยนะไม่ต้องมาผมปลอดภัยดีโอเคไม่ไปหาแล้ว
เอ๊ะ อะไรร้อนๆวะ อ้าว เฮ้ย ไฟไหม้ แกตายซะเถอะ เจ้าไฟ
เดี๋ยวก่อนนะเอก
อะไรเหรอพี่สัมภาระ
คนบ้านไหนวะ เจอไฟแล้วยิงปืนใส่ไฟ
คนบ้านเราไงครับ
ยังจะมาเล่นอีก
แล้วถ้าเจอไฟเราต้องทำยังไงครับ
ก็หนีดีวะถามได้
ฮะ จริงเหรอครับ งั้นผมไปแล้วนะครับ
ไอ้นี่ ไปไม่รอกูเลย
มา วันนี้เราจะมาประชุมกัน ว่าแต่เอก เองไปโดนอะไรมาน่ะ ผมโดน
เออปาก
เออ ไม่ต้องพูดแล้ว แค่กูดูกูก็น่าจะรู้แล้วว่ามึงโดนอะไรมา และสิ่งที่เราจะมาประชุมวันนี้นั่นก็คือ เราจะทำยังไงให้ไฟมันหยุดไหม้ที่หมู่บ้านของเรา มีใครพอจะมีวิธีไหม ผมมีวิธีครับครูแดง
ฮะ เอ็งมีเหรอเอก แล้วมันทำยังไงล่ะ ขนาดฉันเป็นนักดับเพลิง ฉันยังไม่รู้เลยนะเนี่ย
ผมได้ยินมาว่าฝนใกล้จะตกภายใน สี่สิบ นาที หน้าที่ของเราก็คือยื้อเวลาได้ให้มากที่สุดครับ อืม มันก็ดีนะ งั้นเราเริ่มแผนตั้งแต่ตอนนี้เลยดีกว่า เพราะว่าแผนนี้มันทำได้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้ว ไปพวกเราไปช่วยโลกกัน